ทุกคนทราบไหมครับว่า ในการทำคลิปหรือทำคอนเทนต์ในแต่ละครั้งนี้ยากมาก เพราะว่าหมากับเด็กเราไม่สามารถ control อะไรได้เลย บาง moment ต้องนั่งรอหลายๆชั่วโมงกว่าจะได้ช็อตสวยๆสักช็อตหนึ่งหรือไม่ก็ไม่ได้เลย บางครั้งก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทัน ทำให้พลาดช็อตสวยๆหลายต่อหลายครั้งเช่นกัน คลิปที่ทุกท่านได้เห็นนั้น นั่นคือการบันทึกแบบ real ๆไม่สามารถเสแสร้งการกระทำทุกอย่างได้ และอยากจะบอกว่า น้องญานินพออยู่กับพี่โอเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ทำให้น้องญานินซึมซับพฤติกรรมพี่โอเลี้ยง ตั้งแต่การกิน การเดิน คลาน หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมการแลบลิ้น น้องญานินก็จะชอบทำอยู่เป็นประจำ แต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่งคือโอเลี้ยงยอมน้องทุกอย่าง และไม่ว่าน้องจะแกล้งหรือก่อกวนขนาดไหน ก็ยอมให้น้องแกล้งตลอด อาจจะมีบางครั้งที่พี่โอเลี้ยงแกล้งคืนบ้างเป็นครั้งคราว นั่นเป็นเพราะอาจจะมองว่า น้องญานินคือเพื่อนเล่น หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะความรักที่พี่โอเลี้ยงมีต่อน้องญานินก็เป็นได้ และอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ โดนปิดการมองเห็นอยู่ตลอด เพราะเป็นคลิปหมากับเด็ก ซึ่ง TikTok YouTube Facebook จะมองว่าเป็นอันตรายต่อเด็กหรือผู้เยาว์ ก็เลยโดนจำกัดการมองเห็น แต่ตัวผมเองก็ไม่ลดละความพยายาม ที่อยากจะถ่ายทอดหรือสื่อสารให้ทุกคนได้เห็นว่า สุนัขพันธุ์นี้จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ดุหรือโหดร้ายกับเด็กๆเสมอไป พฤติกรรมเหล่านั้นมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูซะส่วนใหญ่ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า ฝากกดติดตามช่องญานินน้อยกับหมามึนด้วยนะครับ ไปแล้ว